ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมช่างดำนะครับคูโบต้านะครับวันนี้ผมมีคลิปดีๆนะครับในเรื่องของรถแทรกเตอร์ B Series ในกรณีที่ลูกค้าสตาร์ทไม่ค่อยได้มีจุดที่เราจะต้องตรวจเช็คก่อนที่จะสตาร์ทครับและเดี๋ยวเรามาดูกันครับ จุดแรกนะครับคันควบคุม PTO นะครับจะมีสวิตช์ safety นะครับ1จุดก่อนที่จะสตาร์ทรถนะครับต้องตรวจเช็ค control PTO ครับต้องอยู่ในตำแหน่งว่างอยู่ตรงกลางเลยนะครับ จุดที่2คือคันเกียร์นะครับอยู่ทางด้านขวามือ ครับ บางครั้งลูกค้าเข้าเกียร์ไม่อยู่ในตำแหน่งว่างรถจะไม่สามารถที่จะสตาร์ทติดได้นะครับ ผมจะทดลองให้นะครับเห็นไหมครับไม่ติดเกียร์ยังไม่ว่างครับ อันนี้เกียร์ว่างแล้ว ในกรณีที่ลูกค้าหาเกียร์ว่างไม่เจอนะครับผมมีข้อแนะนำครับแต่ว่าจะต้องหาอุปกรณ์ครับวันนี้ผมเตรียมมาแล้วไม้บรรทัดปากกาครับหรือสติกเกอร์ก็ได้นะครับ ปากกาก็ขอให้เป็นแบบลบไม่ออกเดี๋ยวมาดูวิธีการได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรารู้ตำแหน่งแล้วว่าเป็นตำแหน่งว่าง ใช้ไม้บรรทัดนะครับทาบไปนะครับในตำแหน่งที่เกียร์ว่างนะครับ ครับแล้วก็หาจุดนะครับตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ ใช้ปากกาขีด ขีดที่ก้าน control เกียร์ครับแล้วก็ตรงบังโคลนพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ในกรณีสมมติว่าเราจะสตาร์ทรถรุ่น B นะครับ สมมติว่าเกียร์ไม่ว่าง จะสังเกตว่าเราสตาร์ทไม่ติดนะครับ ให้มาดูที่คันเกียร์ทางด้านขวามือนะครับ mark ตำแหน่งที่เราขีดไว้ไม่ตรงกัน เลื่อนให้ตรงกันเห็นไหมครับอันนี้คือตำแหน่งที่ตรงแล้ว เราก็สามารถที่จะสตาร์ทได้ เห็นไหมครับว่าในเรื่องของการสตาร์ทรถรุ่น B เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของการสตาร์ทรถไม่ติดนะครับสามารถทำตามแบบที่ผมแนะนำไปได้นะครับตรงนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับลูกค้าอย่าลืมนะครับติดตามเพจคูโบต้าระยองกดไลค์กดแชร์แล้วเราจะมาเจอสาระน่ารู้คลิปดีๆครั้งต่อไปขอบคุณมากครับ